iPhone จอแตกสามารถซ่อมได้ด้วยการลอกกระจกครับ สวัสดีครับผม MacUp Studio นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายว่าการลอกกระจกคืออะไรนะครับ การลอกกระจกก็คือ iPhone ของเราจอแตกอย่างนี้นะครับ ชิ้นส่วนที่แพงที่สุดของ iPhone ก็คือจอนะครับ ทุกครั้งที่จอ iPhone แตกนะครับ เราก็อยากจะเปลี่ยนเป็นจอแท้นะครับ แน่นอนว่าจอแท้ก็คุณภาพดีกว่าจอเทียบแน่ๆนะครับ ก็มีทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่ตกลักษณะนี้นะครับ แต่ผมจะให้ดูว่าเครื่องที่สามารถลอกจอได้นะครับ แอล อี ดี ด้านในจะต้องสมบูรณ์อยู่นะครับ เห็นไหมครับว่าเครื่องนี้แตกละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเทสนะครับ ยังทัชได้ทั้งจอเห็นไหมครับ ลักษณะนี้คือสามารถลอกจอได้ครับ ข้อดีของการลอกจอก็คือเราจะได้จอแท้จอเดิมเลยนะครับ เม็ดสีเม็ดสกรีนความคมชัดเท่าเดิมทั้งหมด สิ่งที่เราจะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนกระจกที่ร้าวตรงนี้ครับออก ช่างก็จะมีขั้นตอนในการลอกนะครับ แต่เหมือนที่บอกว่าจอ แอล อี ดี ด้านในต้องมีความสมบูรณ์ทัชได้ปกตินะครับทำงานได้ปกติ โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเครื่องแล้วนะครับ เครื่องลอกกระจกให้ความร้อนเพื่อที่จะละลายกาวบนจอนะครับ เราได้เซตความร้อนไว้ที่ แปดสิบ นะครับ ซึ่งมันเหมาะสมกับการลอกจอนะครับ เราก็จะทำการวางจอลงไปนะฮะ มีลมดูดนะครับ ดูดให้จอมันติดกับเครื่องนะครับ เวลาเราลอกมันจะได้ไม่ขยับเขยื้อนนะฮะ นี่นะครับ ไม่มีขยับเขยื้อนครับ รอให้ความร้อนสัมผัสกับเครื่องได้พอดีนะครับ เราจะได้ลอกกาวข้างๆออกง่ายนะครับ เอามือแตะๆครับ ถ้าอุ่นก็ใส่ได้เลยครับ เราลอกขอบกาวข้างๆออกแล้วนะครับ ถึงขั้นตอนการลอกจอโดยการใช้ลวดกดเข้าไปให้อยู่ใต้สุดนะครับ แล้วก็ลอกจอกระจกกับจอ แอล อี ดี ออกจากกันนะครับ แล้วก็กดลงไปลึกๆนะครับ แล้วก็เลื่อนได้เลย โอเคครับ เราลอกจอ แอล อี ดี กับจอกระจกออกมาแล้วนะครับ อันนี้คือส่วนของจอ แอล อี ดี นะครับ นี่คือส่วนของจอกระจกนะฮะ ที่เราลอกออกมา อันนี้เราทิ้งได้เลยครับ เราจะมาทำความสะอาดจอ แอล อี ดี แล้วก็แปะจอกระจกอันใหม่เข้าไปนะครับ วิธีการทำความสะอาดหน้าจอ แอล อี ดี นะฮะ ขั้นตอนแรกเราก็จะปั่นกาวคราบกาวตรงนี้ครับออกแล้วก็ใช้น้ำยาเช็ดทำความสะอาดนะครับ เราจะปั่นกาวด้วยเครื่องปั่นกาวนะครับ เครื่องปั่นกาวก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ปั่นเลย นี่ก็เป็นขั้นตอนแรกของการทำความสะอาดนะฮะ ซึ่งจริงๆกาวยังไม่หมดนะครับ เราจะต้องใช้น้ำยาในการเช็ดทำความสะอาดให้สะอาดมากที่สุดจนไม่มีฝุ่น หรือว่าไม่มีร่องรอยเลยนะครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการประกบจอกระจกเข้าไปในจอ แอล อี ดี นะครับ ให้มันพอดีนะครับ เท่านี้นะครับ ฟืบ ครับ เราได้ประกบจอกระจกกับจอ แอล อี ดี ใส่เรียบร้อยแล้วครับ เราจะเอาเข้าเครื่องอัดจอกันนะครับ ตอนนี้ก็บีบอัดจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาเข้าเครื่องสุญญากาศต่อเลยนะครับ อันนี้คือเครื่องสุญญากาศนะครับ เอาเข้าไป ครับ แล้วก็กด เครื่องนี้จะทำงานนานหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอสักประมาณสิบนาทีนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้าเครื่องสุญญากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสจอกันนะครับ ว่ายังทัชได้ปกติไหมนะฮะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการลอกกระจก iPhone นะครับท่านที่กระจกแตกนะครับแต่ว่าจอ แอล อี ดี ยังใช้ได้สามารถติดต่อเพื่อลอกกระจกได้นะครับข้อดีของการลอกกระจกก็คือเราจะได้จอ แอล อี ดี ของเดิมนะครับจอภาพเดิมสวยงามเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่กระจกข้างนอกครับผมราคาถูกกว่าการเปลี่ยนจอด้วยนะครับแล้วก็ได้จอแท้นะครับคลิปนี้ก็มาแนะนำให้เห็นขั้นตอนการลอกกระจกนะครับมีอะไรที่น่าสนใจผมก็จะนำมาทำคลิปเพื่อพูดคุยกันนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ